สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้นะครับยังคงพูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับที่เหมาะสมต่อพืชนะครับในเรื่องที่2กันนะครับก็ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ได้มาเรียนรู้กันว่า นอกจากเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งอาหารแล้ว สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อพืชและสัตว์ยังมีอะไรอีกนะครับนักเรียน เขาบอกว่าเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อนนะครับสัตว์ต่างๆที่อยู่ในแต่ละบริเวณจะอาศัยสภาพแวดล้อมเป็นแหล่งสืบพันธุ์และแหล่งเลี้ยงลูกอ่อนเช่น เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่บนชายหาดนกทำรังอยู่บนต้นไม้เพื่อเลี้ยงลูกเป็นต้นนะครับ คุณครูก็ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือนกก็จะเลี้ยงลูกอ่อนอยู่บนต้นไม้ทำรังอยู่บนต้นไม้นะครับแล้วก็บินไปหาอาหารเนี่ยมาให้ลูกนกได้ กินกันและเมื่อนกจะเดินเติบโตก็สามารถบินออกจากรังแล้วก็ไปหาคู่ต่อไปแล้วมีลูกมีหลานอีกต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพของการที่แม่นกกำลังจะป้อนอาหารให้ลูกนกที่อยู่ในรังบนต้นไม้นั่นเองนะครับต่อมา ภาพต่อไปก็เป็นภาพของเต่านะครับเต่าทำการฟักไข่นะครับหรือวางไข่ไว้ในทรายและเดี๋ยวเขาจะใช้ทรายเนี่ยกบไข่ไว้เพื่อไม่ให้ศัตรูหรือไม่ให้อะไรมาทำร้ายไข่ของเต่านั่นเองนะครับเต่าก็ได้ฟักไข่ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็พอถึงเวลาเต่าก็จะไข่นะครับก็จะแตกออกมาเป็นตัวของเต่าแล้วก็คืนสู่ทะเลต่อไปนั่นเองนะครับ4นะครับก็คือเป็นแหล่งหลบภัยสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัยของพืชและสัตว์เช่นสาหร่ายหรือพืชน้ำเป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำเช่นกุ้งปลานะครับดินเป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินเช่นไส้เดือนนะครับแล้วก็ป่าเป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ป่าเช่นเสือลิงช้างกวางนะครับ มาดูภาพกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของปลานิโมปลาการ์ตูนนะครับที่ แอบซ่อนตัวอยู่ใน สาหร่ายนะครับต้นสาหร่ายต้นดอกไม้ทะเลต่างๆนะครับแอบอยู่นะครับเพราะบอกว่า ปะการังหรือสาหร่ายบางชนิดพวกนี้นะครับจะมี ตัวจะอะไรครับจะแสดงความ เป็นพิษของตัวเองออกมาเมื่อปลาใหญ่บางชนิดไปถูกกับสาหร่ายตัวนั้นไปถูกกับปะการังตัวนั้นจึงทำให้เกิดพิษขึ้นมาและไม่สามารถทำร้ายหรือจะกินปลาพวกนี้ได้ดังนั้นปลาก็จะอาศัยปะการังอาศัยสาหร่ายพวกนี้ในการหลบหลีกภัยนั่นเองนะครับต่อมา อันนี้ก็เป็นไส้เดือนนะครับไส้เดือนก็จะอาศัยอยู่ในดินนะครับเพราะเขาบอกแล้วตามธรรมชาติของไส้เดือนไส้เดือนจะทำหน้าที่ในการพรวนดินให้แก่ต้นไม้นะครับเพราะระหว่างที่ไส้เดือน คลืบนะครับหรือเดินนั่นเองนะครับ ก็จะทำการย่อยไปเรื่อยๆนะครับหรือทำให้อะไรลูกทำให้ดินมีช่องว่างของอากาศนะครับจึงทำเขาเรียกว่าใช้ในการพรวนดินให้แก่ต้นไม้นั่นเองนะครับพอมีช่องว่างอากาศ ช่องว่างของอากาศจึงทำให้ดินนี้ร่วนซุยนะครับดังนั้นเนี่ยไส้เดือนก็จะอาศัยอยู่ในดินแล้วทั้งนี้ไส้เดือนก็จะอาศัยดินนะครับเพื่อที่จะหลบภัยไม่ให้ศัตรูอะไรมาทำร้ายคือฝังตัวอยู่ในดินนั่นเองนะครับ ทีนี้จะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนทำนะครับในคาบของคาบนี้นะครับก็คือแหล่งเลี้ยงลูกอ่อนและแหล่งเลี้ยงลูกอ่อนนะครับ มีอะไรนะครับแหล่งเลี้ยงลูกอ่อนมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับให้นักเรียน เขียนมาเลยว่าแหล่งเลี้ยงลูกอ่อนของสัตว์มีอะไรบ้างที่ไหนบ้างเขียนมานะครับดังในคลิปเมื่อกี้ก็มีบนต้นไม้ใช่ไหมครับแล้วนอกจากต้นไม้แล้วมีอะไรอีกที่จะใช้เลี้ยงลูกอ่อนได้บ้างอันที่สองแหล่งหลบภัยของสัตว์มีที่ไหนบ้างมีอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนเขียนลงมานะครับที่นักเรียนได้เรียนรู้หรือนักเรียนนึกได้หรือนักเรียนค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเขียนลงมาได้นะครับหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1สามารถทำกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์มากที่สุดนะครับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ